กรุณาพุทธปานีไปเลี้ยงดู จ้ะนโมกดไหม มาดูกันครับสุ่มครั้งแรกครับผมขอให้โชคดีอยากได้ skin แตก
Again.
เอาจริงๆถ้าช่วยเล่นวันนี้มีกิจกรรมนี้นะครับ ไอ้วงแหวนเข้ามาเดี๋ยวไปดูกันพี่อัพให้ทีเดียวเลยเนี่ยแบบนี้น่าซื้อนะน้องๆเนี่ย นี่น่าซื้อ เนี่ย ได้75อัน ในราคา186หรือใครอยากเปิดเวลพาร์ทก็ได้ประมาณ50อันเนาะเวลพาร์ทอ่ะพี่เคยบอก เล่นได้หลายอย่างของเขิง ให้ดูอีกทีนะ พี่เปิดไปเมื่อวานอ่ะ ได้ quest พอดีอ่ะ นี่พี่เปิดขั้นสูงแล้วเนี่ยมันก็ได้เมื่อวานได้ไปหลายอย่างแล้วเนี่ย ได้กรอบด้วยกรอบสวยนี่ได้มาถึงนี่แล้วเนี่ย นี่ฮะคัมภีร์แดงฮะมันจะได้ประมาณ50อัน ใช่ วงแหวนนี่เรามาเล่นตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยวงแหวน ถ้าเรามีคัมภีร์แดง เรามีคูปองเหลือกันอยู่แล้วนี่ถ้าอยากได้ก็ซื้อเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้รูดมาเลยได้75อัน ก็มันจะตกอันละเท่าไหร่นะ อู้25เหรอวิบ25เหรอ ลอเรียวลอริออน25น้อยสุดโอ้ก็เป็น25ตีให้ก็ คิดแบบเร็วๆง่ายๆ ธรรมดาผู้ชายต้องดูเว็บโปดูเว็บเกย์ได้ไงอะ ก็ประมาณโอ้โห125นี่คือตีแบบเกลือๆนะ125คัมภีร์แดงเนี่ยพวกเนี้ย ถ้า45ล่ะ คุ้มหรือเปล่า45คูณ5โอ้ ไม่แพงนะอีตีมันลดลงมาเยอะเลยนะเหลือ225เนี่ย ไม่แพง ถ้าพี่อยากได้เนี่ยพี่ก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นไวโอเลยว่ะ ร้านค้า เนี่ยซื้อแพ็คนี้ไปเลยรูดไปเลยปึ๊บ นะใช้คูปอง limited ซื้อได้นะเปิดมา จะได้มา75อัน แล้วก็ซื้อแพ็คนี้พี่ว่าน่าจะพอละเนี่ย125อ่ะซื้อมา เอ้าเรื่องอะไรอ่ะ ซื้อไม่ได้เว้ยมันไม่ให้ซื้อเดี๋ยวแป๊บนึง งง ซื้อเยอะไปเหรอ <laughs> แต่บางอันก็น่าเปิดอะไรนะเผื่อได้ skin เอ้า ไม่ให้ซื้อตลกไอ้สัสแป๊บนึง จริงๆก็อยากลองเปิดกล่องนี้ดูเนาะ แต่จะ เสียดายไงเอาให้มันได้ skin บ้างดีกว่ากลัวมันไม่ได้ skin อะดิ มันคนละกิจกรรมกันด้วยถ้ามันเป็นกิจกรรมเดียวกันก็น่าจะดีอ่ะ เอ้า ทำไมซื้อไม่ได้ไม่ตรงตามเงื่อนไขอะไรอ่ะ งงแหละ ออกเข้าใหม่แป๊บนึง นี่นะเราออกเข้าใหม่แป๊บนึง เอ้า
เอา
หายไปไหนแล้ววะ
อะไรแก
อย่าบอกว่ากดไปแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงงงมาก เอ้ามา125เลยเหรอ ก็ได้แค่125เมื่อกี้นี้ ทำไมได้125แป๊บนึงนะ อ่ะไม่เป็นไรน่าจะโอเคนะ125มาลองดูว่าจะได้กี่อันไม่พอเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มเอา นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยดียังดู จ้ะนโมกดไหม มาดูกันครับสุ่มครั้งแรกครับผมขอให้โชคดีอยากได้ skin แตก
Again.
ไม่ออก อ่ะให้นโมกดอ่ะกดสีทอง
Again.
ค่อยๆเอา ค่อยๆกดสิ เอากดใหม่กดสีทองนี่ตรงนี้
เพียง
ค่อยๆกดสีลูกกดให้มันโดน
โกน
เออกดสีทอง
ครับ
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยนี้ยังดูสาธุอ่ะว่าอะไรก็ว่าไป
กิน
วาดบิงเหรออ่ะวาดอ่ะ ค่อยๆกดทำอะไรอ่ะอย่ารีบเร่งทำให้มันชัวร์ๆทีเดียว
ผู้
อุ้ยรูปดอกไม้อ่ะ
เพื่ออะไร ยิง
จ้ะ โอ้โห พอเลยได้4อันเอง
อย่าไอเอง
อ่ะมาวาดอีกก็ได้มาไม่เป็นไรมากดตรงสีทองเร็วๆสีทองแตะสีทอง
ครับ เด็ก ใช่
เออแล้วก็วาดเอา
น่าเกินจริงจริง
ติหังจะโตโลทินังคาถาวันเกิดน้องนโมติหังจะโตโลทินัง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 
ฮู กาแดงกาแดง
โอ้โห โหมือเธอนี่ไม่ดีเลยอะ
เออ
นี่นะเลทมันก็ไม่ได้ดีทุกอันนะแป๊บนึง มือเน่านี่หว่าเมื่อกี้ได้4อันคราวนี้ได้อันเดียวสุ่ม2ครั้ง10ครั้ง พอเลยพอก่อนพอก่อนแป๊บนึง
ขอก่อน ขอก่อน
เออพอก่อน ได้11อัน เมื่อกี้พี่สุ่มได้6อันบ้าตอนแรกอะ6อันพี่สุ่มได้6อันนะโมสุ่ม2ครั้งได้มา5อัน มาลองดูอีกทีหนึ่ง วินาศสัน ตุไม่โนนะโม โอ้ แย่งหมักแย่งกดเฉยเลย บอกว่าอย่าไม่รู้จักฟังอ่ะ เหลืออีกทีหนึ่ง ภาวนาว่ามันจะได้เกิน5อัน นะ โม พุท ธา ยะไป หลับตา เอามือปิด โอ้โห เกลือจริงๆว่ะ ได้มาอีก4อัน ได้20อ่ะ สรุปว่าเมื่อกี้เรามีเท่าไหร่125ใช่ไหม20คือแลกอะไรไม่ได้ขาดอีก5อัน ก็คือเมื่อกี้ที่เราคำนวณไว้ หรือว่าเราจะแลกท่าเต้นดิ เราต้องไปเปิดเพิ่มวะ ไม่เป็นไร ไม่ได้แล้วซื้อแบบนี้ไม่ได้ละหมดละ อ้าวไอ้นั้นมันหายไปแล้วเหรอวะ แพ็คนี้ก็พอได้มั้งเนี่ย120แต่จริงๆอยากเปิดอันนี้จังเลยวะ เดี๋ยวไปลองเปิดอีกอันนั้นไหมไปลองเปิดอีกไอดีนึงพี่อยากลองเปิดไอ้นี่ดูอะว่ามันจะได้ไหม อ่ะไม่เป็นไรเล่นต่อให้มันจบไป จริงๆแพ็คนี้ไม่คุ้มเลยอะ ได้40เองอะเมื่อกี้แพ็คนั้นหายไปไหนวะ เนาะงงมากเลยอะ จริงๆแพ็ค50อะ120คุ้มนะนี่มัน ลดน้อยมากเลยแต่ต้องซื้ออ่ะไป ได้40อ่ะไปสุ่มต่อ แล้วแต่นะเลือกเอาเลยว่าจะเอาอันไหนดี วงแหวนฮาโลวีนถ้าชอบอันไหนก็กดอันนะแต่ฮาโลวีนนี่แบบ พี่ว่าแม่งมีโอกาสที่จะได้แบบได้ skin ได้กรอบอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ชอบกรอบมัน อ่ะกดต่อไปไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธังอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธิปิอิไป skin แตกสักทีวะ เอ้ย5อันพอดีเลยอ่ะ พี่ก็ลืมดู rate ก่อนสุ่มเลยนะ เอาสรุปว่าได้แล้วล่ะ skin อ่ะ เราคิดให้ว่าเท่าไหร่ โอ้พุมัน73น้อยมากเลยอ่ะ ก็เสียไปแป๊บนึงนะตอนแรกมีเท่าไหร่นะ125บวก125ก็เป็น150ก็เหมือนกับที่พี่คำนวณไว้เลย พอๆกัน ที่เราคำนวณไว้มันอยู่เท่าไหร่นะ25อัน25อัน คูณ5จะอยู่ที่125ก็บานปลายมาบานปลายเพิ่มมาอีก25อัน ก็ประมาณนี้น้องๆเฉลี่ยก็นั่นแหละตามนี้ ก็เฉลี่ยไว้ไม่เกิน150คัมภีร์แดงเนาะต่อ1 skin แรกตอนแรก skin อะไรดี ก็ยังเก็บไว้ใช้ ซื้อคัมภีร์แดงได้อยู่เพื่อเอาไว้สุ่มเนาะ skin อะไรดีอ่ะ สัก skin หนึ่ง เลือกเป็น skin วิปดีกว่าไหม ลอรีออนไฮยาเตะ เผื่อเอาไว้หัดเล่น ไอ้นี้อันนี้พี่สุ่มให้ดูเลยนะไม่มีใครสนับสนุนนะแต่ว่าเพื่อ ให้น้องๆรู้ว่า มันได้ skin จริงๆครับ เอาจริงๆถ้าช่วงแรกได้รอบละ5รอบละ5อันก็ไม่ถึงหรอก เนาะ ก็ประมาณ130 140นะแล้วแต่ โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองไปสุ่มอันนั้นให้ดูอีกดีกว่า นี่เราเปิดเอฟเฟกต์ไม่สุดหรอวะทำไมภาพมันแปลกๆนะ